ตอนนี้ก็เดินมา ทะลุพี่แล้วพี่น้อง ทะลุทางเข้าตลาดบางน้ำผึ้ง ที่นี่พากันไปเดินป่า ตอนนี้ก็จะเดินเข้าตลาดพี่น้อง ตลาดบางน้ำผึ้ง สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์บ้านนาพาเลาะ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องเลาะที่ตลาดบางน้ำผึ้ง ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน ว่าจะมีหยังแหน่เบิ่งว่าจะมีหยังแหน่ขายเนาะ เพราะว่ามนต์บ้านนาก็มาเป็นครั้งแรก เขาทำอะไรกันเนาะ อ๋อผู้คนก็เยอะมาก ตอนนี้ก็เดินที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง เดินไปใช้ต่อยายชุ ตลาดนี่ก็กว้างใหญ่ ยาวเป็นแนวเป็นแถว แล้วก็เดินเลาะพี่น้อง ชื่อดิ มีบ่ร้านส้มตำ ผัก ขายเบี้ยไม้ จะขายเบี้ยไม้ เลาะตลาดบางน้ำผึ้ง
ก็ได้ด้วยนะครับดูก่อนได้ครับ เมลอนไหมครับเมลอนอินทรีย์ปลอดสารสวนบางกระเจ้านะครับ
เดินไปครับไซเนี่ย คนก็เยอะพี่น้องคึกคักมาก โอ้ตลาด กว้างใหญ่ สะอาดพร้อมเด้ตลาดนี่ บ่ได้ลืมหยังบ่ พักกันนั่งเลยว่าได้ลืมของ
ว่าละกระเป๋าไพ่
อย่าลืมของลืมหยังเลยเจ้า เสียเวลาอีกเดินกลับอีก
สิลืมแต่หัวใจหั่นนะ
<laughs> ฝากไว้ครับบ้านสาวไอ <laughs> มาเดินเที่ยวเดินเลาะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ผู้คนก็เยอะ คึกคักพี่น้อง มาเป็นครั้งแรก อีหยังนี่ อ่านบ่เป็นเรือฮะ มองได้พี่มองเที่ยวบ่ ผักหยัง สลัด ผักสลัดโอ้งามเลย ผักงาม ไม่ <laughs> เขา อันนี้เป็น ทุเรียน ช่วงนี้ทุเรียนเยอะพี่น้อง ตลาดไหนก็มีแต่ทุเรียน
โลละ99เองเอามาไปนี่
เอาแม่กระเป๋าผมมีเงินใส่ลาย กระเป๋า งามเลย
กรุงเทพ ให้รีบกลับมาที่รถของท่านด่วนค่ะ เรียนท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน8กไก่จุฬา9251รถ
แว่นตาแว่นตา
กรุงเทพ
นี่
ให้รีบกลับมาที่รถของท่านด่วนค่ะ
ตลาดกว้างใหญ่เลยเนาะ ทางใต้มีน้ำ ทางใต้มีน้ำเฉพาะว่าตลาดน้ำ ปลาหมึก
มาแล้ว มาแล้ว 50 ครับ
จำได้ว่าแต่ข้ามาฮอดนี่
บ่ จำบ่ได้ บ่ได้เคยมา หอม หอมแดง หอมแดง พริก อ๋อ เลาะไปเลาะมา ทางออกเลย <laughs> ฮะ ฟังคนดีวะ อ๋อ เบิ่งเขาจะอ่านป้าย อ๋อ ตลาดบางน้ำผึ้งพี่น้อง ตลาดบางน้ำผึ้ง
ไม่เห็นแกงข้าวหอยไม่ได้
พี่น้อง มาทางนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง จะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย